สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางเพจยายเพชรพาแซบนะคะ มาค่ะเพื่อนๆพามากินข้าวกับยายเพชรยายเพชรได้ลาบหมู อ่า มียอดกฐิน มีบักแตง มีบักแข้งค่ะ ลูกโดดก็มี <laughs> มาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ข้าวเฮากะติบบักใหญ่ <laughs> อ่า ถ้าคุณสามีเพิ่นบ่มาจักเทื่อ บัดนี้เพิ่นโทรบอกมาว่า อ่า เพิ่นไปกินอั่นลาบปากบ้านเสี่ยวเพิ่น แม่ก็เลยแบ่งให้ลูกชายกินก่อน กำลังมากิน กำลังแล้วเวียกค่ะเพื่อนๆค่ะ ลาบหมูค่ะ ยอดกฐินกับอยู่ริมรั้วเนาะ บักแข้งก็อยู่ริมรั้วเขาเองค่ะคุณด้วย <laughs> ก็ลาบหมูเนาะเข้ากัน เช้านี้เพื่อนๆได้หยังเนาะจากกินข้าว ไม่ไปกินข้าวสวยด้วยมั้ย หาสามีเนาะ <laughs> ลม ลมวีวี ลมแรงอีหลีล่ะเพื่อนๆฝนบ่ตก ฝนบ่ตกสิพออาทิตย์แล้วค่ะ บ้านยายเพชร <laughs> แซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะ สิกินอีกอยู่ แต่เพื่อนๆเบิ่งโดนเนาะ คลิปนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ